กิโลร้อย มันจะปิดได้ไหมเนี่ย
อยู่ตรง
จ้า
มันมัน
มันเปราะบาง
เออ ล้นมันล้น
เอาออกมั่งก็ได้ ระวังนะ ฮะ ไม่ตักให้เดีย
ตักให้หน่อยดิ หมูยออะไรนะจ๊ะ จ้อไม่อ่ะ อ่ะ เอาลูกไว้วันนี้ก็ได้อ่ะกระเด้งถึงเด้งอยู่เอาเส้นเดียวนี่แหละ สิบบาท
เส้นละสิบบาท เออ เอ็งเอาจ๊อปูมาเยอะๆจ๊อปูมันอร่อย
เลยกลับไปบ้าน เป็นแพ็คข้างในก็มีจ้ะ เป็นแพ็คข้างในก็มี
แล้วมันง่ายมันใส่รวมกันได้หมดไม่ว่าปลาเส้นจ๊อปูลูกชิ้นหมู
ลูกได้ทีเดียวเลย
ใช่ แล้วรับรองกำไรวันหนึ่งไม่ต่ำจากห้าพันเชื่อพี่ญาดิ แต่ถ้าที่อื่นขายสิบห้าได้นะยี่สิบได้นะ เนี่ย เดี๋ยวรอสักแป๊บ
ไปสั่งข้างในเหรอพี่ยา ใส่นะพี่
เอากิโล
แต่เส้นยี่ห้า
เปียวเปียว ไอ้ขวัญตักปลาร้าสับไหมเจ๊ห้าโลปลาร้าสับดิบอะ ปลาร้าสับดิบนะ
ไม่
ใช่แล้วใช่แล้ว
ครึ่งโลรวมแล้วก็อะไรอีกจ๊ะ
อันนี้จะมีหมูยอนะคะปลาเส้นนะคะ
พี่อะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวใครใครมาก่อนขอโทษที
พี่ของรอบแรกแล้ว
อ่ะพี่อะไรนะ พี่โทษทีนะ
หมูสองหมูสองค่ะ
ลูกชิ้นหมูอย่างเดียวสอง
ครึ่งโลสองถุง
ครึ่งโลสองถุง ครึ่งโลสองถุง
แล้วก็ปลาเส้นสองเส้น
แค่นี้ใช่ไหมจ๊ะ
จ้า โลเท่าไหร่จ๊ะ
โลละร้อยยี่จ้า ครึ่งโลสองถุง นี่ของพี่แล้วใช่ไหม ปลาเส้นเท่าไหร่จ๊ะ
สองเส้น
ครึ่งโลสองถุง
แยกกันค่ะ แยกถุง
ปลาเส้นสองเส้น
ค่ะ
แล้วก็อะไรอีกจ๊ะ
แค่นี้ค่ะ
โอเค ครึ่งโลสองถุงก็ร้อยยี่ปลาเส้นห้าสิบค่ะ ร้อยยี่กับห้าสิบเป็นร้อยเจ็ดสิบค่ะ จ้า นี่จ๊ะ ยายจ๋ายาย พี่ใส่น้ำจิ้มรวมกันได้ไหมถุงเดียวเลย ได้ค่ะคนละบ้านจ้ะ
ไปถ่ายป้าคนนี้
พี่ช่วยตัดไหม ไม่ต้องจ้ะ
เขาออกจะดัง เห็นน้ำพริกเขาออกจะดัง เอาไปดีเอาไปขาย เอาไปหลายอย่างเลย
หมูยอสอง จ๊อปูสอง ปลาเส้นสอง
ที่เอา
พี่เอาจ๊อปูไว้ให้พี่ญาสองเส้นนะครับ
จ้า
ปลาเส้น
เดี๋ยวจ้ารอสักครู่นะคะ
ปลาเส้นสองอัน แล้วก็อันนี้อันหนึ่ง
พี่ยาสั่งเหรอ
ลูกชิ้นครึ่งโลหกสิบ ปลาเส้นสองเส้นห้าสิบ หกสิบ เดี๋ยวพี่ตักน้ำจิ้มให้นะคะ
ขายดีมากเลยค่ะ
อยู่ตรงนี้ไหมกันค่ะ
นี่ช่วยด้วย พี่ทีบมา
หรอ
เข้ามาได้นะพี่
มันกระดกกระดก
เดี๋ยวคว่ำนะ
เออ
อันนี้เป็นปลาเส้นนะคะ
ได้ได้
โอ้ย
เฮ้ย
วิ
ใจเย็น
อุ้ยเร็วเร็วเร็ว
มึงดึงทำไมล่ะ
ขาดแล้ว มันมัน
มันเปราะบาง
เออ ล้นมันล้น
เอาออกมั่งก็ได้
จ๋า
ระวังนะหล่น
เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวจ้า
ล้นเลยค่ะ
โอ้ยโอ้ย เปียวไว้หลังร้านได้ไหมลูก อ่ะตอนให้ลูก
ขอผักหน่อยนะคะเมื่อกี้ลืม
เอาเลยจ้าอ่ะ
ปลาเส้นสอง
ปลาเส้นสองหมูยอเท่าไหร่จ๊ะ
หมูยอ หมูยอสองจ้อหนึ่ง
ปลาเส้นสอง
ยอสอง
หมูยอหนึ่ง
ยอสองจ้อหนึ่ง
เอาเลยลูก ดูเดี๋ยวหยิบได้ไหมแล้วน่ะ อะไรนะปลาเส้นสอง
ปลาเส้นสองจ้อหนึ่งหมูยอสอง
ปลาเส้นสอง
พูนเลยค่ะ
จ้อหนึ่ง แป๊บนึงน้ำอยู่คนละทางเลย
เอาจ้อมาสองแล้วก็ได้ค่ะพี่
จ้อสอง
เอาลูกชิ้นหมู
ลองกระดกนะลูกลองกระดกนะลูก
ฮะ ให้ตักให้เฮีย
ตักให้หน่อยดิ หมูยออะไรนะจ๊ะ
จ้อไม่เห็นนะพี่
อ่ะ เอาลูกไว้วันนี้ก็ได้อ่ะเด้งถึงเด้งอยู่เอาเส้นเดียวได้แหละ ห้าสิบ หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ
เก้าสิบ
อุ้ยเหี้ยไปข้างนอกรอคิวเลยลูกดูคิวดิ พี่แซงคงจะโดน ค่ะ
พี่น้อย
ได้เดี๋ยว เก้าสิบ
ปลาเส้นอะไรจ๊ะ แล้วหมูล้วนพี่จะตักได้ไหม
ฮะ
หมูล้วนพี่จะตักได้
จ้าเดี๋ยวตักให้พี่คะครึ่งโลคือหมูล้วน
หมูล้วนครึ่งโลรวมครึ่งโล
ไป
เอายังไงเลย
พี่อ้อมต้องมาแล้วแหละหมิวลืมว่าหมิวไลฟ์สดอยู่
ระวังนะคะ
ฮัลโหล เดี๋ยวเม็ดมะม่วงไม่มีเหรอ
แล้วก็รวมครึ่งโล
ขอเทนี้หน่อยนะ
แล้วนะคะระวังนะคะลูกค้า
เอาเส้นพอหรือเปล่าเดี๋ยวนะพอป่ะ
ระวังนะระวังนะทั้งหมดแล้วค่ะ
ของพี่ครึ่งโล
หนูไม่ได้แกล้งนะ
ขายดีมากๆเลยค่ะนี่ค่ะโอ้โหต่อแถวคิวยาวมากเลยนะคะ
ยายทอนเท่าไหร่ทอนเท่าไหร่เมื่อกี้เขาบอกทอนเท่าไหร่
ได้แม่กินผลไม้น้อยอย่างว่า
คนนั้นเขาจะไม่เชื่อใช่ไหมว่ามันจะอร่อยจริงใช่ไหม
ใช่
แกก็เอาใส่มือแล้วกินแล้วแบบดูดนิ้วเลยอ่ะ นะ เขากลัวว่าเราจะโกหกใช่ไหมล่ะ
นุ่มมากนะครับผม
เออมันอร่อยมาก
อร่อยมากนะครับ
อร่อยมากปลาเส้นเรา
อร่อยมากจริงๆครับอร่อย
มาเดี๋ยวพี่ญาจะกินให้ดูนะว่าน้ำจิ้มเรานี่มันเด็ด มันเด็ดเด็ดใครอยากมีอาชีพก็อีกแหละมาหาพี่ญาเลย อาชีพแต่ละวันเนี่ยมันมีแบบไม่สิ้นสุดจริงๆถ้ามาโรงงานพี่ญาคนรุมนะมันจะมีมาเรื่อยๆมันไม่มีการจบสิ้นน่ะเราทำอะไรรวยแล้วเราจะบอกต่อ เอฟ ซี เลยนะ
นี่น้ำจิ้ม
ราดลงไปเลย น้ำลายไหลแค่ราดน้ำจิ้มก็น้ำลายไหล
ได้กินกันน้ำลายไหล
ตากล้องน้ำลายไหลแล้วตากล้อง นี่นะช่ำๆไปเลยนะน้ำจิ้มนะ
คนๆเลยค่ะ
อือหือ
สดๆนะครับ
อือหือ
บอกเลยว่าปลาเส้นพี่ญานี่อร่อยมาก
จี๊ดอ่ะ
อร่อยมากนะครับ
แกล้มนิดนึงค่ะ
อร่อย
แล้วก็ยังมีจ๊อปู เส้นละสิบบาทนะคะ
ใช่
ซอสปูอร่อยกว่านี้ อืม
แล้วก็มีมีแบบทั้งทอดแล้วก็ทั้งนึ่งเลย
แล้วสิบบาทเองนะ
สิบบาท
รอไหมแป๊บเดียว รอ
ไม่ไม่เพิ่งมาวันนี้
นี่นี่เอาไปล่างๆหน่อยจะได้ร้อนๆ เส้นละสิบบาท
สิบบาท
เส้นละสิบบาท
บาทนะครับ
เออ เอ็งเอาจ๊อปูมาเยอะๆจ๊อปูมันอร่อย
เลยกลับไปบ้าน
เป็นแพ็คข้างในก็มีจ้ะ เป็นแพ็คข้างในก็มี
แล้วมันง่ายมันใส่รวมกันได้หมดไม่ว่าปลาเส้นจ๊อปูลูกชิ้นหมู
นึ่งได้ทีเดียวเลย
ใช่ แล้วรับรองกำไรวันหนึ่งไม่ต่ำจากห้าพันเชื่อพี่ญาดิ แต่ถ้าที่อื่นขายสิบห้าได้นะยี่สิบได้นะ
ได้ครับ ได้
เนี่ย เดี๋ยวรอสักแป๊บ เดี๋ยวรอสักแป๊บจ๊อปู
รวมแบบนี้ได้เลย
ปิดฝาไว้แป๊บเดียวเดี๋ยวเดือด จ๊อปู โรงงานพี่ญาคนรุมเส้นละสิบบาทแต่ถ้ามาซื้อแบบดิบไปแบบนี้นะ แพ็คละสามสิบห้า
สามสิบห้าบาท
นี่นะ แต่ถ้าซื้อร้อยแพ็ค สามสิบสองบาท
ร้อยแพ็คสามสิบ
นะ
ร้อยแพ็คขึ้นไปสามสิบสองบาท
สองบาท
ใช่แล้วไปขายได้เลยน้ำจิ้มแซ่บเราแจกสูตรน้ำจิ้มไปแล้วไปขายคู่กับน้ำจิ้ม
แล้วก็ปลาเส้นนี่แพ็คละเก้าสิบบาท
เก้าสิบบาท
ถ้าซื้อร้อยแพ็คขึ้นไป
แปดสิบบาท
แปดสิบบาท
แล้วไปขายเส้นละยี่สิบห้า
โอ้
กำไรดีมาก
กำไรดีนะครับ
อร่อยมาก มาราดน้ำจิ้มอีกแล้ว
จิ้มแซ่บ
น้ำจิ้มเราแซ่บขายอะไรก็อร่อย
กินกับอะไรก็อร่อยนะ
ขอบคุณมาก นี่นะสิบบาท คนไหนอยากมีอาชีพก็มาบ้านพี่ญาเลย จะร้อนไหมเนี่ย
ร้อนเลยค่ะ
อืออร่อยมาก
อร่อย
เฮ้ยอร่อยอะ จ้ออร่อย เอากี่อัน เฮ้ยจ้อสิบบาทอร่อยมากเฮ้ยอร่อยอะ อร่อยจริง
ทำออกไม่ทันเลยค่ะ
การัน การันตีด้วยพี่ญาคนรุมนะครับผม
อืม อือสุดยอดปะ
น้ำจิ้มแซ่บนะครับ
แซ่บจริงๆน้ำจิ้มเรา พี่ยาพี่หาพี่ญานะมามาเอาอาชีพไปนะ ไม่ต้องมาซื้อของพี่ญาก็ได้ ให้ปักหมุดมาว่าร้านพี่ญาคนรุมคลองสามแล้วก็ เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่แปดโมงเลิกห้าโมงเย็น คุณไม่ต้องมาซื้อของพี่ญาก็ได้มาเรียนรู้อาชีพที่เราขายแล้วรวยอ่ะมาเลยเราพร้อมที่จะ สอน นะทุก หยุดทุกวันจันทร์
ขอบคุณมากนะคะพี่ญา
ตา
ขอบคุณพี่ญาด้วยนะครับ
นะปลาเส้นร้านพี่ญาคนรุมนะคะ นี่ยี่สิบห้าบาทนะคะ ดูดิ
ใช่
นี่เส้นเดียวนะ
กินคู่กับน้ำจิ้มที่
อืมสูตรของทางร้านเมื่อกี้เลยนะคะ
เมื่อกี้ อ่า
ใครที่ทำน้ำจิ้มไม่เป็นเนี่ย ดูคลิปตักได้เลย ถ้าแบบว่าไกลๆอ่ะ อืม แต่ถ้าจะมาเรียนที่นี่ก็ได้นะ พี่ยาเขาก็เรียนเหมือนกัน
ใช่
เคยเปิดสอน สอนฟรี
บอกสูตรทุกอย่างไม่มีกั๊กสูตรนะครับ
บอกสูตร ค่ะ ชิ้นเบ้อเลย
มีแต่ที่ยายเลยจ้ะ ยายจ้าห้าสิบจ้า
อือหือ หือนุ่มมาก น้ำจิ้มแซ่บมาก
ครึ่งโลเหรอ
อร่อย ปลาเส้นไม่คาวเลยจงมาด้านนี้ พัดลมมัน
แต่ส่วนไม่ขายไม่พอขาย ไม่มีไม่มี
แม่อยากกินเหรอ
หืม
แม่อยากกินเหรอ
นุ่มเด้ง ไม่เหม็นไม่คาว หืม น้ำจิ้มนะคะ
จ้า
เอาไปสร้างอาชีพได้หลากหลายอย่างเลย
พี่ขออะไร
อร่อย
เท่าไหร่กี่กี่เส้นกี่เส้น
อร่อยมากค่ะ
ไม่ได้แล้ว
ก็ร้านพี่ยานะคะ อยู่ทุกวันจันทร์ค่ะ แปดโมงเช้า จนถึงห้าโมงเย็นแล้ว
ก็
อืม
หยุดทุกวันหยุดทุกวันจันทร์
มากันได้นะคะ อยู่ทุกวันจันทร์นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจกับตักด้วยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีค่ะ อร่อยมาก มีแต่ของอร่อยค่ะ ร้านพี่ญาคนรุมค่ะ